สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกับสาวเนยอีกแล้วนะคะ มื้อนี้สิมาเว้าถึงบอสโจ ยมนิล ออกมาเว้าถึงข้อห้ามสั่งเด็ดขาดในภาพยนตร์ของน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็มาบอกว่าสำหรับไผที่อยากเป็นอุ๋งอิ๋งเนี่ย มาฟังเลยค่ะสำหรับคลิปที่จะมาเปิดให้ทุกท่านฟัง ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะสำหรับบอสโจ ยมนิลเนี่ยหลายคนก็ทราบดีนะคะว่ากำลังมีโปรเจกต์ที่จะเฮ็ดภาพยนตร์นะคะ เป็นหนัง เป็นหนังนะคะพี่น้อง เป็นหนังเกี่ยวกับชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือภาพยนตร์หอบฝันที่หลายๆคนน่ะตั้งหน้าตั้งตารอมากๆ แล้วอีกหนึ่งอย่างนะคะที่กำลังเฟ้นหาในตอนนี้นั่นก็คืออุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนยังเป็นเด็กน้อยนะคะพี่น้อง นี่แหละคือคีย์สำคัญเลยในเรื่องราวในมื้อนี้นะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นข้อห้ามสำคัญมากๆที่ทุกคนน่ะต้องฟังแล้วก็ต้องปฏิบัติตาม บ่ซั้นอาจจะละเมิดไปถึงข้อกฎหมายหรือหลายๆอย่างที่บอสโจ ยมนิลได้มีการสร้างขึ้นมานั่นเองนะคะ ก็อยากให้พ่อๆแม่ๆค่อยๆฟังตั้งใจฟังคลิปนี้นะคะ ที่จะมาเปิดให้ฟัง เป็นคลิปไลฟ์สดบางช่วงบางตอนของทางบอสโจ ยมนิลสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ได้มีการออกมาไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube ส่วนตัวของเพิ่นนั่นเองนะคะ ก็ต้องขออนุญาตคลิปนำประมาณ สามถึงสี่ นาที อยากให้ทุกท่านได้ฟังแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ ผู้ใดที่ฟังแล้วนะคะ จั่งใดก็พาไปฟังกันค่ะ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ หน้าตาคล้ายๆอีหลาครับ character คล้ายกัน บ้านๆแต่ว่าก็คือ ต้องร้องเพลงใดเด้เว้าอีสานได้ครับ เพื่อสิมาแสดงหนังหอบฝันนี่แหละครับ หนังที่หลายๆคนรอคอยครับ ถ้าผู้ใดมีลูกมีหลาน หรือศิลปินดาราเด็กนะครับ หนังเรื่องหอบฝัน หนังเรื่องหอบฝันครับกสิคอด ถ่ายในเดือนนี้บวงสรวงในเดือนนี้ครับกำลังตามหา บุคลากร ศิลปิน ดาราที่หน้าตาคล้ายอุ๋งอิ๋งอายุประมาณเก้าขวบสิบขวบสิบเอ็ดขวบบ่เกินนี้ครับ ทักมาที่เฟซได้เลยนะครับ ทักมาที่เฟซผมเลยนะครับเฟซหนุ่มโจ ยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพง เฟซที่คนติดตาม เจ็ดแสนแปดหมื่นนั่นแหละครับเฟซส่วนตัวนั่นแหละครับ ตอนนี้ทักมาหลายอยู่ครับแต่ว่ากำลังเลือกกำลังพิจารณา อาจจะยังบ่ใช่อาจจะยังบ่โดนอาจจะยังบ่เจอ ฉะนั้นแล้วนะครับ ใครที่มีหน้าตา คล้ายกับ อุ๋งอิ๋งมี character คล้ายๆกัน บ้านๆหน้าแบ๊ะๆคือพ่อฟ้านั่นแหละ แต่สำคัญคือพูดอีสานได้ แล้วก็ร้องเพลงได้ครับร้องเพลงได้โดยประมาณครับ เพื่อสิแม่ขอฉากหนังเรื่องหอบฝันนี่แหละครับ หลังจากที่บทเรียบร้อยแล้ว บทเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ลงทุนเยอะเหมือนกัน ลงทุนเยอะคือกันครับ กับหนังเรื่องนี้ครับ กับหนังเรื่องหอบฝันนี่แหละครับ พอโจจัดให้แฟนคลับแฟนเพลง ในเมืองอย่างจุใจเลยครับ หนังชีวิตอุ๋งอิ๋ง ชีวประวัตินะครับ จะใช้ในกลุ่มปิดเท่านั้นนะครับ จะใช้ในกลุ่มปิดเท่านั้น พี่น้องไม่ควรพลาดทุกกรณี แล้วก็หนังนะครับฉายแล้วฉายรอบเดียวเท่านั้นนะครับ ฉายแล้วบ่มีบ่ได้เมืองย้อนหลังนี่ครับบ่ได้เอื้อนกันว่าเมืองย้อนหลังนี่ครับฉายแล้วลบนะครับ คือพี่น้องเขาไปเมืองในโรงหนังล่ะ เออแล้วก็ไม่อนุญาต ให้แคป หน้าจอ ไปลงช่องทางอื่น ฉายรอบเดียวม้วนเดียวจบเหมือนเราเข้าไปดูในโรงหนังเลยนะครับ ตื่นเต้นแท้ครับ ตื่นเต้นครับ แล้วท่านไม่ควรพลาดด้วย บ่คือหมอลำเนี่ยครับหมอลำสดไอ้ไลฟ์สดออนไลน์พี่น้องเมืองย้อนหลังเลยนะครับแต่อันนี้คือจบแล้วนะครับ ถ้าเป็นหนังจริงๆแหละครับจบแล้วคือ ลบเลยนะครับ ถ้าพี่น้องอยู่ต่างประเทศกะ เวลาไหนพี่น้องก็จังเช็คเวลาดีๆครับ
เป็นไดคะพี่น้องหลังจากที่ได้ฟังแล้วนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ทางบอสโจยมนิลได้มีการมาเว้าไว้ คือช่วงนี้กำลังเฟ้นหานักแสดงที่เป็นอุ๋งอิ๋งนะคะ ใครที่อยากเป็นอุ๋งอิ๋งต้องมาฟังไว้ ต้องมีลักษณะยังไงนะคะสำคัญมากๆเลยก็คือต้องมีหน้าตาที่คือน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงในตอนนี้ หรืออาจจะคล้ายๆก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องร้องเพลงเป็นนำนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญมากๆเลย เพื่อที่จะไปแสดงเป็นน้องอุ๋งอิ๋งในตอนน้อยๆนะคะ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเป็นภาพยนตร์ที่ทางบอสโจยมนิลน่ะตั้งใจสร้างขึ้นมา เพื่อที่แสดงถึงชีวประวัติความเป็นมากว่าจะมาเป็นอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นจั่งใดมาจั่งใดบางคนก็รู้แล้วบางคนก็ยังบ่รู้ หรือแม้แต่ทราบแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ทราบถึงความลึกที่มันมีในตัวของน้องความรู้สึกของน้องในช่วงนั้นมันรู้สึกจั่งใดประมาณนี้นะคะพี่น้องนี่ก็คือสิ่งที่ทางบอสโจอยากสื่อให้เราได้เห็น ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะจะมีการฉายผ่านทางกลุ่มปิดเท่านั้นนะคะบ่มีการออกมาแบบว่าว่อนทั่วเน็ตนะคะ และผู้ใดที่ซื้อกลุ่มปิดเข้าไปห้ามเด็ดขาดเลยก็คือห้ามที่จะเออนั่นแหละคือจั่งบอสโจเว้าเลย ห้ามแคปออกมาข้างนอกเด็ดขาดนะคะนี่คือแบบว่าสำคัญมากๆ เพราะว่าทำไมถึงห้ามนะคะ ทุกคนทางแอดมินนะคะทางสาวเนยก็สิมาเว้าอธิบายจักหน่อยนะคะ ที่เพิ่นห้ามนั่นก็เพราะว่าบ่อยากให้ข้อมูลมันรั่วไหลออกมาบ่อยากให้คนที่แบบว่ารอดูฟรีเขาทำมาสร้างมาเสียเงินแต่คนที่จอบจะดูฟรีก็ดูประมาณนี้นะคะคันอยากเบิ่งคันอยากสนับสนุนอีหลีก็ซื้อบัตรเข้าไปค่ะพี่น้องเชื่อว่าบัตรราคาบ่เกินหลักร้อยดอกค่ะบ่ถึงหลักพันแน่นอน ผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเนี่ยต้องตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะคะสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ ภาพยนตร์หนังเรื่องหอบฝันนะคะ เป็นเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง จั่งใดนะคลิปนี้ทางสาวเนยก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยนำค่ะ